ยื่นกกต.ยุบหกพรรคการเมือง นายนพรุจ วรชิตวุฒิกุล อดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก เดินทางมายื่นหนังสือถึงกกต.เพื่อขอให้พิจารณายุบหกพรรคการเมือง ได้แก่ พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคประชาชาติ และพรรคพลังประชารัฐ จากกรณีที่หัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคการเมืองเหล่านี้ เดินทางเข้าพบนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งนายทักษิณถือเป็นบุคคลภายนอกพรรคการเมือง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมทหนึ่งเมินม็อบต้านระบอบทักษิณ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีกลุ่มเครือข่ายต้านระบอบทักษิณ เริ่มออกมาเคลื่อนไหว และมีรวมตัวกันเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาล ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ จะทำให้เกิดความวุ่นวายหรือจุดติดหรือไม่ว่าคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แต่ขอให้อยู่ในกรอบและใช้ข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่วาทกรรม ขอให้เอาความจริงมาพูดกัน หากผิดก็พร้อมแก้ไขปรับปรุง ยืนยันว่ารัฐบาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นคนรับฟัง และพร้อมจะทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของบ้านเมือง มั่นใจว่าท่านเป็นนักบริหารที่ดีโลกออนไลน์แชร์ภาพสุนัขถูกมัดปากด้วยเทปกาวแน่น ผู้สื่อข่าว Siamrath ลงพื้นที่ภายในซอย สิบสอง พัทยานาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบสุนัขพันธุ์ไทยถูกเทปกาวพันปากไว้เกือบสิบตัว อยู่ในสภาพทั้งนอนและเดินกันอยู่ตามถนน บางตัวมีขวดบรรจุน้ำมัดห้อยที่คอ ทำให้เดินไปมาด้วยความทุลักทุเล ซึ่งเป็นภาพที่น่าเวทนาเป็นอย่างมาก สอบถามทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ข้อมูลว่าสุนัขทั้งหมดมีคนดูแล แต่จะต้องถูกพันปากอยู่ตลอดเวลาทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน จะถูกถอดออกเฉพาะช่วงให้กินน้ำและกินอาหารเท่านั้น คาดว่าเกิดจากการที่สุนัขเห่าและไล่กัดนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมาบริเวณดังกล่าว เกาหลีใต้ชุมนุมประท้วงรัฐบาลแก้ปัญหาโลกร้อนสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประชาชนชาวเกาหลีใต้กว่า สามหมื่น คน ออกมาชุมนุมที่กรุงโซล เมืองหลวงของประเทศ เพื่อประท้วงรัฐบาล เรียกร้องให้เร่งดำเนินการในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือภาวะโลกร้อนอย่างจริงจังกว่าที่เป็นอยู่ โดยมีรายงานว่าการชุมนุมประท้วงมีขึ้นท่ามกลางสภาพอากาศร้อนจัดในเกาหลีใต้ โดยสามารถวัดอุณหภูมิได้กว่า สามสิบ องศาเซลเซียสซึ่งการชุมนุมประท้วงดังกล่าวถือว่าเป็นครั้งที่มากที่สุดในการชุมนุมประท้วงในปีนี้ โดยมีทั้งกลุ่มวัยรุ่นและผู้สูงอายุเข้าร่วมด้วย